สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน กะมื้อนี้กะสิมาเว้าเรื่องไอ้การมโนสู่ฟังพี่น้อง การมโนเนาะ หลายๆ คนกะคือสิเป็นอยู่ดอก ข้อยคิดว่าเนาะ เว้าเรื่องมโน มโนเรื่องอิหยังบ่ติ มโนเรื่องสายฝอ ข้อยคิดว่าผู้หญิงหลายๆ คนที่เดินสายฝอ เข้าวงการสายฝอใหม่ๆ ส่วนมากจะไม่มีประสบการณ์เนาะ ส่วนมากจะเกิดการมโน เกิดการมโนเกิดขึ้นเสร็จแล้ว บัดทีนี้เห็นฝรั่งมาคุยนำหลายๆ คน มโนว่าเขาฮักเจ้าของอีหลี แล้วก็ทุกอย่างที่เขาพูดมาคือว่าเชื่อเขาไปหมดนะพี่น้อง อันนี้จะมาเว้าประสบการณ์เจ้าของสู่ฟัง มื้อนี้จะมาเว้าพื้นเจ้าของสู่ฟัง มโนจั่งใดว่าติ ประมาณ 3 ปีที่แล้วเนาะ ก็ยังบ่นานจ้ะ 3 ปีที่ผ่านมายังบ่โดน ข้อยก็หลังจากที่ไอ้เลิกลาจากสามีคนไทยเนาะ ก็เลยได้มาคิดว่าอยากได้ผัวฝรั่งว่าซั่น อยากได้ผัวฝรั่ง แต่บ่ได้ศึกษามาก่อนว่ามันในโลกโซเชียลว่าซั่นเถาะ ว่าเป็นแบบไหนแบบไหนนะ สแกมเมอร์ก็บ่รู้พี่น้องว่าสแกมเมอร์เป็นแบบใด คือว่าทุกอย่างเริ่มจากศูนย์นะพี่น้อง ทุกอย่างเริ่มจากศูนย์ ภาษาก็บ่ได้ แล้วก็อันความรู้ในเรื่องฝรั่งจั่งซี้ เรื่องแบบว่า ความรู้ที่เรารู้มาเกี่ยวกับฝรั่งก็บ่รู้พี่น้อง คิดแต่ว่าอยากได้ผัวฝรั่งก็เริ่มหา เริ่มต้นหาเอาเลยจั่งซี้นะ อันก็เข้าเว็บไซต์หาคู่นั่นล่ะ อยากได้ผัวฝรั่งก็เลยเข้าสมัครเว็บไซต์หาคู่เนาะ ก็สมัครฟรีเนาะจ้ะ สมัครฟรี อันใดเสียเงินก็บ่ต้องไปเล่นมันเด้อพี่น้อง แต่ว่าข้อยนี่บ่มีประสบการณ์พี่น้อง ข้อยบ่มีประสบการณ์ในเรื่องไอ้ฝรั่ง เรื่องการเข้าเว็บไซต์หาคู่ บ่มีผู้ใดให้คำแนะนำ ไม่มีใครให้คำแนะนำ แล้วกะสมัยแต่กี้ข้อยก็บ่ค่อยเล่นเฟซบุ๊ก บ่ค่อยเล่นโลกโซเชียลว่าซั่นเถาะ ก็เลยบ่ได้ไปปรึกษาผู้ใด ตัดสินใจเลยว่าเข้าเว็บหาคู่อย่างเดียว ข้อยก็ไปเสียเงินพี่น้อง เดือนแรกข้อยบ่รู้เนาะว่าไม่เสียเงินก็เล่นได้นะคะ ของไอ้เว็บไซต์ไทยคิวปิดนั่นล่ะ ข้อยก็ไปเสียเงินจักบาทดอก จำบ่ได้ มันก็บ่แพงดอก ประมาณ 300 กว่านี่ล่ะมั้ง ข้อยก็มันนานแล้วเนาะ จำบ่ค่อยได้ ย้อนอยากคุยกับฝรั่งต่อพี่น้อง เพราะว่าเราคุยกำลังแบบว่า แบบเห็นฝรั่งเข้ามาคุยหลายๆ คน คือเราตื่นเต้น เราดีใจ คือว่า คิดว่าฉันต้องได้แน่ๆ ผัวฝรั่งว่าซั่น เพราะว่า โอ้ ฝรั่งเข้ามาคุย โห เป็น 10 เป็น 20 คนแต่ละมื้อจั่งซี้นะ <coughs> จั่งใดก็ต้องได้แท้แล้วว่าซั่น <coughs> ขออภัยค่ะ บัดทีนี้ก็บ่รู้เนาะ ก็คิดว่าแต่ต้องเสียเงินถึงจะเว้าได้ ถึงจะแชทได้ ถึงจะคุยได้ ข้อยก็เลยไปจ่ายรายเดือนพี่น้อง จ่ายรายเดือนนั่นล่ะ ก็ได้คุยกับฝรั่ง พอคุยกันไปแล้วก็ย้ายออกมาคุยในไลน์ ฝรั่งคนแรกพี่น้อง ฝรั่งคนแรกที่ข้อยคุยอยู่ประเทศอเมริกานี่ล่ะ อยู่ประเทศอเมริกาก็คุยกันบ่ได้โดนดอก ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ คือบ่เคย บ่ฮอดวิดีโอคอล บ่เคยวิดีโอคอล เพราะว่าก็บ่รู้ว่า คือจั่งว่าล่ะ ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีประสบการณ์ในการเข้าเว็บไซต์หาคู่ ก็เลยบ่ฮู้ว่าเราต้องวิดีโอคอลนะ เพื่อเช็คสแกมเมอร์เนาะ ข้อยก็เลยบ่ได้วิดีโอคอล แล้วก็ข้อยก็บ่มักวิดีโอคอลพร้อม เพราะว่าข้อยคิดว่าภาษาข้อยบ่ได้ไงค่ะ ภาษาบ่ได้ก็เลยบ่มักวิดีโอคอลสมัยแต่กี้เนาะ ก็คุยกันได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งข้อยก็ โอ๊ย มโนไปซั่นล่ะบัดทีนี้ มโนว่าเขาฮักเจ้าของอีหลีจั่งซั้นจั่งซี้ ไปฝันหวานว่าสิได้มาอยู่นำเขา เขาเว้าว่าสิให้มาอยู่นำจั่งซั้นจั่งซี้ ก็ ว้าย วาดฝันแบบสวยงามมาขนาดความฝันน่ะ อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ว่าซั่นเนาะ บัดทีนี้ <coughs> คุยกันได้อาทิตย์หนึ่งข้อยก็ <coughs> อินบ็อกซ์ไปถามไอ้สาวอุดร <coughs> โอ๊ย เพราะว่าสาวอุดรเพิ่นอยู่อเมริกาเนาะ เพิ่นอยู่อเมริกา เพิ่นมาอยู่อเมริกา ข้อยก็เบิ่งยูทูบเพิ่น เบิ่งยูทูบแล้วก็ไปเสิร์ชหาไอ้เฟซบุ๊ก ข้อยก็เลยอินบ็อกซ์ไปถามเขาว่า การมาอยู่อเมริกาเนี่ยต้องมาจั่งใด ต้องใช้วีซ่าแบบใด เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมาได้ ข้อยอินบ็อกซ์ไปถามเขาเบิ่งพี่น้อง เป็นตาอยากอายเนาะ <coughs> มาคิดฮอดทุกมื้อนี้ข้อยก็คิดอยากอายอยู่เด้ ว่า ฉันเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ จั่งซี้นะพี่น้อง ทั้งที่ผู้ชายคนนั้นน่ะเพิ่งคุยกันได้อาทิตย์เดียวอะล่ะ ข้อยก็อินบ็อกซ์ไปถามอันสาวอุดรว่า มาจั่งใดจั่งใด จั่งสิได้มาอยู่อเมริกา ข้อยก็ว่า ข้อยมีแฟน ข้อยมีแฟนเป็นคนอเมริกา ข้อยว่าจั่งซี้ ทั้งที่หน้าตาเราก็ไม่เคยเจอกัน แค่แชทได้ไม่ถึงอาทิตย์ ข้อยก็ว่าเขาเป็นแฟนข้อยละพี่น้อง เพราะว่าฝรั่งก็แบบว่า โอ้ย เว้าหวาน เว้าหวาน เว้าจั่งซั้นจั่งซี้ ที่ลงที่รักจั่งซี้นะ ข้อยก็หลงเชื่อ ข้อยว่า ข้อยมีแฟนอยู่อเมริกา ข้อยว่าจั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดข้อยจั่งสิได้มาอเมริกา ข้อยว่า บัดทีนี้ สาวอุดรก็เลยตอบกลับไปว่า การที่จะมาอเมริกานี่มันบ่ได้มาได้ง่ายๆ เด้ ว่าซั่น <coughs> ถ้ามาวีซ่าท่องเที่ยวนี่โอเคอยู่ คุณมาได้ แต่ว่ายาก ว่าซั่น บัดนี้ถ้ามาแบบในนามวีซ่าแบบมีแฟน คู่หมั้นแต่งงาน ต้องไปเจอกันก่อนเด้ ว่าซั่น ต้องไปเจอกันก่อน เขาจะสามารถแบบว่า ทางสถานทูตเขาจะมีเอกสารว่าเขาสามารถดูแลซัพพอร์ตเราได้ว่าซั่น สปอนเซอร์เราได้ว่าซั่น ข้อยก็สงสัยว่าอิหยังสปอนเซอร์ สมัยแต่กี้สปอนเซอร์ก็บ่รู้พี่น้อง บ่รู้จักคำว่าสปอนเซอร์ นั่นล่ะ ข้อยก็เลยถามว่าอิหยังคือสปอนเซอร์ คือว่าโง่แฮงปึกแฮงเรื่องฝรั่งสมัยแต่กี้นะ เข้าวงการสายฝอใหม่ๆ นั่นล่ะ ก็จบกันไป <coughs> ก็ผ่านไปผ่านไป คุยได้บ่ถึง 2 อาทิตย์พี่น้อง <coughs> ผู้ชายหาย <coughs> ผู้ชายหาย หายไปไสก็บ่รู้ จากคุยๆ อยู่ คุยๆ อยู่ คุยๆ อยู่ คือว่าหายไปเลย หายจากโลกไปเลย นั่นล่ะ ความมโนของข้อย คนแรกก็ผิดหวัง ผิดหวัง คือว่าเราตั้งใจไว้แล้วไงว่า คนนี้คือใช่จั่งซี้นะ คือแบบมโนว่าเขาฮักเราจั่งซี้นะ นั่นล่ะ ความมโนของข้อยคนแรก บัดนี้คนแรกบ่พอเด้พี่น้อง มีคนที่สองอีก บัดทีนี้ ยังมีคนที่สองอีก มโนอีก บัดทีนี้ มโนคนที่สองนี่อยู่ประเทศอังกฤษ อังกฤษก็คุยกันบ่ได้โดนคือกันพี่น้อง ข้อยนี่ก็เป็นบ้าเป็นบอได้มาคิดฮอด ทุกมื้อนี้ก็คิดถึงว่า โอ้ย แบบ คนเฮานี่มันมโนไปขนาดนั้นอีหลี ข้อยคิดว่าก็สิมีสาวๆ คือข้อยนั่นล่ะ มโนคือกัน ก็มีคือกันเนาะ อีกคนที่สองอยู่ประเทศอังกฤษ ประเทศนี้จ้ะพี่น้อง ยังบ่ได้คุยกัน บ่ทันได้เห็นหน้ากัน คุยกันได้ <coughs> บ่ถึงอาทิตย์คือกัน เขาก็ว่า โอ้ย รักเธออย่างงู้นอย่างงี้ จะเอามาอยู่นำจั่งซั้นจั่งซี้ พู้นแหล้ว บัดนี้มโน เกิดความมโนขึ้นอีกแล้ว บัดทีนี้ ข้อยก็มโนอีก บัดทีนี้พี่น้อง มโนคือว่า ข้อยก็หมู่ข้อยมีเพื่อนอยู่ประเทศอังกฤษเนาะ เพื่อนเขาได้สามีฝรั่งอยู่ประเทศอังกฤษ ข้อยก็อินบ็อกซ์ไปถามเขาอีกแล้วพี่น้อง ข้อยนี่ก็ได้ อินบ็อกซ์ไปถามเขาว่า ข้อยมีแฟนอยู่ คนอยู่ประเทศอังกฤษเด้อ ว่าซั่น <laughs> นั่นล่ะ ตั้งที่บ่เคยเจอกัน บัดทีนี้ข้อยก็ว่า สิเฮ็ดวีซ่าไปอยู่ประเทศอังกฤษนำแฟนอยู่ ข้อยว่าจั่งซี้ แบบว่าคุยเป็นหมู่ คุยแบบว่า อยากมีเพื่อนไง อยากมีเพื่อน คือว่า สมัยแต่กี้ความมโนของข้อยแบบ เอ้ย เข้าข่ายแบบหัวรุนแรงว่าซั่นเถาะ เข้าข่ายแบบ แค่ฝรั่งพูดอะไรมาฉันก็เอามโนฝันหวานเกือบทุกคน ข้อยนี่เป็นบ้าเป็นบอ มโนว่าเขาฮักเจ้าของอีหลี ข้อยก็คือว่า ถ้าฝรั่งคนนั้นอยู่ประเทศใด ข้อยก็สิพยายาม <coughs> ไปค้นหาเมียฝรั่งที่เขาอยู่ประเทศนั้น เพื่อว่าจะได้คุยได้ปรึกษาว่าซั่นเถาะ ความคิดของข้อยคือว่า ถ้าอยู่อเมริกา ถ้าฝรั่งที่ข้อยคุยนำอเมริกา ข้อยก็สิคิดว่าอเมริกามันอยู่ใกล้กันน่ะพี่น้อง คิดว่าอยู่ใกล้กันไปหากันก็ได้ ความคิดของข้อย แล้วก็อังกฤษคือกัน ข้อยก็อินบ็อกซ์ไปถามหมู่ว่าข้อยมีแฟนเป็นคนอังกฤษ ข้อยสิเฮ็ดวีซ่าไปอยู่กับแฟนอยู่ประเทศอังกฤษว่าซั่น คุยกัน แฟนก็ดีใจนำจั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่น หมู่ หมู่ก็ดีใจนำจั่งซั้นจั่งซี้ ที่ไหนได้จ้ะ มึงบ่ได้เคยเจอหน้ากันจักคน ไปตู่ว่าเขาเป็นแฟนเป็นอันนี้แล้ว ความมโนของข้อย เข้าข่ายแบบสุดยอดคือกัน สมัยแต่กี้ 3 ปีที่ผ่านมา แล้วก็ในช่วงเดินสายฝอใหม่ๆ พร้อม พี่น้อง ยังไม่มีประสบการณ์ เดินสายฝอแบบเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างคือศูนย์ บ่มีประสบการณ์สายฝอ เฟซบุ๊กข้อยก็บ่มีกลุ่ม บ่มีกลุ่มของพวกสายฝอของเมียฝรั่งต่างๆ เลยจ้ะ ทุกอย่างคือว่าศึกษาด้วยตัวเอง เริ่มจากศูนย์เนาะ ก็คุยไปคุยมา ก็เลิกคุยกันกับคนอังกฤษ ก็เลยเริ่มจะเข้าใจว่าความมโนของฉันมันเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอ นั่นล่ะจ้ะ ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยเลิกมโนจ้ะ เพราะว่าเฮามีประสบการณ์ เฮามีประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้ว คือว่าเราไม่ได้นะ เราแค่คุยกันจั่งซี้ หน้าตาก็ยังบ่เคยคุยกัน สิมามโนบ่ได้ สิเฮาฝันหวานบ่ได้อีกต่อไปว่าซั่น จนกว่าเราจะได้เจอกัน เจอกัน เจอกันก็ยัง มโนยังบ่ได้พี่น้อง จนกว่าเราสิได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสย้ายมาอยู่กับเขา จั่งถือว่าโอเค นั่นล่ะพี่น้อง หลังจากที่เข้าเว็บไซต์หาคู่ใหม่ๆ กะพ้อก็คุยกับฝรั่งหลายๆ คนน่ะพี่น้อง ก็รู้แล้วว่า ฉันมโนแบบเก่าไม่ได้แล้วนะ <laughs> จนผ่านมา 2 ปีกว่าพี่น้อง 2 ปีกว่า จั่งมาเจอสามีคนนี้ ก็ถือว่าประสบการณ์ ถือว่านานอยู่เด้ 2 ปีสำหรับข้อยเนาะ สำหรับบางคนก็อาจจะนานกว่านี้ ก็แล้วแต่ประสบการณ์ใครมันเนาะ แต่ว่าของข้อย 2 ปีกว่าจั่งมาพ้อสามีคนนี้ คุยในเว็บไซต์หาคู่เนาะจ้ะ ล่ะค่ะ คลิปนี้ก็เว้าความมโนของเจ้าของสู่ฟัง สมัย 3 ปีกว่าที่แล้ว สู่พี่ๆ น้องๆ ฟังมโน มโน มโนแบบใด แล้วจะฝากพี่ๆ น้องๆ สาวๆ สายฝอทุกๆ คนเนาะ จนกว่าเราจะได้เจอกันตัวเป็นๆ นะคะ แล้วกะจนกว่าเขาแบบว่าขอเฮาเป็นแฟนว่าซั่นเถาะ จั่งว่าเป็นแฟนน่ะพี่น้อง อย่าสิมโนคือข้อยมันบ่ดีเนาะ คิดไปคิดมาก็อยากอายในความเว้าเจ้าของที่ผ่านมาอยู่ แล้วจากคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ค่ะ มาพ้อกันในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ